ได้ยินเสียงนี้เป็นประจำทุกวันศุกร์เวลาเที่ยงๆแบบนี้กับ Laila Talk Podcast นะคะ วันนี้ไลล่าถือโอกาสมามอบพลังให้กับทุกคนนะ ตอนนี้ใครที่กำลังท้ออยู่นะคะ เชิญมารับพลังใจกันได้เลยนะคะ วันนี้ไลล่านำมาแจกกันไม่อั้นเลยล่ะ ไลล่ามีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะคะ การที่เราจะประสบความสำเร็จกับอะไรสักอย่างได้นั้น สิ่งสำคัญเลยคือเราจะต้องต่อสู้กับความท้อที่อยู่ในตัวของเราเองนะบางคนมีความท้อมากนะคะ สิ่งที่ตั้งใจจะทำให้บรรลุสำเร็จเนี่ยก็ต้องยืดเวลาให้ล่าช้าออกไปนะ เพราะว่าอุปสรรคของคุณคือความท้อนั่นเอง แต่สำหรับบางคนสามารถสลัดความท้อออกไปได้เร็วนะ ก็ทำให้เป้าหมายความสำเร็จของคุณนั้นชัดขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ หรือคุณสามารถเข้าใกล้กับเป้าหมายของคุณได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะไลล่าคิดว่าแต่ละคนเนี่ยกว่าจะมีทุกวันนี้ได้นะ เชื่อได้ว่าทุกคนจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆมามากพอสมควรเลยนะคะ ทั้งล้มลุกคลุกคลานเนี่ยคงเจอกันมาหลากหลายรูปแบบแล้วนะ แต่ทุกคนเชื่อไหมคะ ประสบการณ์ความผิดพลาดต่างๆ ที่คุณล้มลุกคลุกคลานมาเนี่ย จะทำให้คุณมีภูมิต้านทานในชีวิตที่มากขึ้นนะคะการที่เรามีประสบการณ์ ไม่ว่าประสบการณ์นั้นจะเป็นในเรื่องของความผิดพลาดหรืออะไรก็ตามนะ ทุกคนเชื่อไหมว่าสิ่งเหล่านี้จะหล่อหลอมให้คุณกลายเป็นคนที่เก่งและก็แกร่งมากเลยนะคะ และทำให้คุณพร้อมที่จะเผชิญกับปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างไม่ต้องกลัวเลยล่ะ เพราะอะไรนั่นหรอคะ ก็เพราะว่าคุณเคยเจอแล้วก็ประสบมาแล้วยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นนะ ต่อแต่นี้ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งต่างๆไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ จะสำเร็จหรือว่าล้มเหลวนะ ขอให้คุณคิดในมุมบวกเข้าไว้นะคะ ว่าอย่างน้อยๆ มันก็เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ เพื่อครั้งต่อไปเราจะได้ปรับแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ บทเรียนที่เราได้รับในวันนี้ให้ถือว่าเป็นครูที่คอยสอนเราให้ได้เรียนรู้ หากไม่มีบทเรียนเหล่านี้ก็ไม่ทำให้เราได้มีในวันนี้นะคะ ยังไงไลล่าก็ขอเอาใจช่วยทุกๆคนนะคะ เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ ถ้าชื่นชอบ Podcast Laila Talk episode นี้นะคะ ยังไงก็ฝากแชร์และกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับไลล่าด้วยนะคะ สามารถติชมแล้วก็ร่วมพูดคุยกับไลล่าได้ใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไป และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่อยากจะติดตาม Channel ของไลล่านะคะ ก็สามารถพิมพ์ได้เลยค่ะ Laila Model Academy ค่ะ จะมี2 Channel ด้วยกันนะคะ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะยังไงก็มาร่วมพูดคุยกันได้นะคะ ถามคำถามต่างๆเข้ามาได้เลยนะคะ ไลล่าเห็นก็จะรีบตอบคำถามให้โดยทันทีเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะคะ สำหรับ Podcast Laila Talk ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ